สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีตุล ดาวอาทิตย์จะย้ายตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ จะอยู่ตรงนี้ไปเกือบเกือบ1เดือนเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลบ้าง ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ เดินจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ก็จะมี ดาวพระเสาร์ที่อยู่ร่วมด้วย หมายถึงมีความมั่นคง มีความ ประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในสิ่งที่คุณทำ มีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือได้ด้วย แล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่ให้ลาภผลได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์จะมีรากฐานความมั่นคงกับสิ่งที่คุณทำ ก็บางท่านอาจจะได้บ้าน อาจจะได้ที่ดินทรัพย์สิน หรือ อาจจะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของญาติมิตร แล้วก็ ในเรื่องของบ้านก็ได้ ค่ะ จะเป็นในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์รายได้ที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะได้มรดกหรือได้บ้านในช่วงนี้นะคะ รับผลจากที่อยู่อาศัย รับผลจากบุตรบริวารลูกหลานก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลอะไรขึ้นกับคุณอีก ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้ง อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Seven of Wands ความพยายาม แล้วก็ King of Wands โอ้ คุณดูประสบความสำเร็จได้ด้วยฝีมือของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความพยายามสูง เป็นคนที่มี passion แล้วก็ The Hermit ขึ้นมา เป็นคนที่ชอบ อยู่สันโดษ ชอบทำงานคนเดียว เป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงอยู่เนาะ แล้วก็ King of Cup ราชาถือ ถ้วย ราชาถือไม้เท้าขึ้นมา Strength แล้วก็โอ้ Emperor โอ้ คุณดูไต่ระดับได้ดีมากๆเลย ชีวิตของคุณกำลังก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองอย่างสุดๆเลยนะคะในตอนนี้ การงานดูเติบโตมากๆเลย แล้วก็ Ten of Wands The Hermit แล้วก็ Hierophant โอ มาทั้งพระสังฆราช แล้วก็มาทั้ง Hermit มาทั้งฤาษีเลย Four of Wands ความสำเร็จ โอ้ ไพ่ดูดีมากๆเลยค่ะ ดูไพ่สรุปสิ Nine of Pentacles โอ้ ความราบรื่น ความรุ่งเรือง การมีรายได้ การมีเงินทอง การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การงานเติบโต มีคนเข้ามา support แล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ให้การตอบรับที่ดี อนาคตมีความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่คุณจะต้องพยายามอีกหน่อย ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่กำลังจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะ ทำให้ตัวเองเติบโต ทำให้ตัวเองได้ผลสำเร็จ แล้วก็เหมือนพยายามศึกษาเพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติม อะไรที่ไม่รู้คุณก็จะศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้คุณรู้ลึก แล้วก็สามารถที่จะ ปกป้องป้องกันสิ่งที่จะเป็นเรื่องของ ความเสียหายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น คุณดูระมัดระวังตัว แล้วก็เป็นคนที่ ฉลาดที่จะวางแผน แล้วก็ เป็นคนที่ดูนิ่งๆ แต่ มีความฉลาดเฉลียว แล้วก็เป็นคนที่วางแผนจัดการได้อย่างดีกับทุกๆเรื่อง มีเกณฑ์ที่จะเติบโต แล้วก็ หน้าที่การงานขยับขยายได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ขอดูไพ่ขยายไว้เลยนะคะ Four of Swords Nine of Swords Justice Eight of Pentacles แล้วก็สดใหม่ ทันทีทันใด จากหน้าไพ่คุณเคยอยู่ในจุดที่ เหมือนกับว่าเป็นคนใจดีเนาะ ความใจดีของคุณ คุณก็แบกรับภาระไว้เยอะ แล้วก็ทำเพื่อคนอื่นเยอะ เป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่อะ แล้วก็เป็นผู้นำ เป็นคนที่ใจดีมากๆ ชอบให้ใจ ชอบช่วยเหลือ ถึงตัวเองจะอึดอัดหรือเดือดร้อนตัวเองก็ยังเหมือนช่วยเหลือคนอื่น คือพื้นฐานของคุณ คุณอาจจะเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ชาติก่อนๆแล้วก็ได้ คุณมีบุญบารมี คุณมีศีลมีธรรมอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่รักใน ศีลในธรรมในทานบารมีของตัวเองอะ เหมือนคุณบางครั้งก็ปากแข็งนะว่าไม่ช่วยไม่ช่วย แต่พอเวลาถึงเวลาจริงๆที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ คุณก็ช่วย คุณก็ใจอ่อนทุกๆครั้งไป อย่างที่บอกเนาะ แล้วคุณก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อน อาจจะเป็นในเรื่องของ ต้องแบกภาระ แทนคนอื่น หรือมาเครียดทีหลังกับการช่วยเหลือคนอื่นไป ถูกหลอกถูกโกงอะไรไปแบบนั้นคุณดู ก็ถือซะว่าคุณทำบุญก็คิดได้แค่นั้นเนาะเพราะคุณก็เหมือน คือเขาเรียกอะไรอะพื้นฐานของตัวของคุณใจของคุณน่ะมันเป็นผู้ให้มาโดยตลอดไง คุณก็เลยอ่ะไม่เป็นไรให้เราก็ได้บุญเราก็จะ ได้บุญตรงนี้ไปหนุนนำในทิศทางอื่นอะไรแบบนั้นก็คิดไปในแง่บวกเนาะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณดูแบบรับได้กับทุกสถานการณ์ ก็ชีวิตก็โชคชะตาชีวิตของคุณก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะเพราะในปัจจุบันคุณก็มีเรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นคุณสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้ดีหรือไม่ก็บุญนั้นหนุนนำทำให้ถ้าคุณจะตกหรือคุณมีปัญหาใดๆก็มีผู้ใหญ่เข้ามาคอย support ช่วยเหลือได้รับความยุติธรรมแล้วก็มาช่วยแก้ไขปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ก็ได้อาจจะเป็นปัญหาหนักๆในชีวิตหรืออะไรแบบนี้ก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามา support ช่วยเหลือหรือไม่ก็มีกัลยาณมิตรดีๆเข้ามาเพื่อ แก้ไขช่วยเหลือของตัวคุณก็ได้นะคะ คุณดูเป็นคนที่ซื่อตรงแล้วก็เป็นคนที่ยุติธรรม กับทุกๆเรื่องเป็นคนที่อาจจะตึงในบางเรื่องก็ได้นะคะเพราะคุณมีประสบการณ์เนาะคุณอาจจะถึงพื้นฐานของคุณเป็นคนใจดีแต่ถ้าโดนหลายๆครั้งเข้าไปมันก็ต้องปกป้องตัวเองเหมือนกันเนาะก็อาจจะแบบ ถ้าใครมาขอหยิบยืมเงินหรือมาขอความช่วยเหลือต่างๆในเรื่องของการที่ตัวเองจะต้องเดือดร้อนคุณก็จะต้องใช้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายหรือข้อพันธสัญญาต่างๆเพื่อให้เขารับผิดชอบในส่วนที่เขาจะต้องรับผิดชอบคุณจะไม่รับผิดชอบให้ใครอีกอะไรแบบนั้นเพราะคุณมีประสบการณ์ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ การใช้ชีวิตของตัวเอง ได้รับการยอมรับหรือไม่ก็ช่วงนี้คุณดูโดดเด่นในการทำงานหรือทำสิ่งต่างๆให้ตัวเองมีความ เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงเกิดขึ้นการเงินที่จะคล่องขึ้นหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีหัวคิดไอเดียใหม่ๆกับการหางาน ทำงานที่สามารถที่จะมีรายได้ได้แบบราบรื่นหรือระยะยาวอะไรแบบนั้นคุณดู เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็วางแผนได้ดี ถ้าอะไรไม่รู้คุณก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณมีพื้นฐานที่จะจดจำอะไรได้แม่นยำเป็นคนที่ถึงจะเรียนมาน้อยแต่คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ สูง บางท่าน หลายๆคนเรียนเยอะมากๆแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เป็นคนที่ ถ้าไม่ได้เรียนเยอะก็จะครูพักลักจำเรียนรู้ด้วยตัวเองประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณเรียนรู้ด้วยตัวเองบางท่านอาจจะ เรียนมาอีกสายงานหนึ่งแต่มาประสบความสำเร็จกับอีกสายงานหนึ่งกับความถนัดกับความชอบของตัวเองบางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของ สายจิตวิญญาณไปเลยก็ได้ ก็ดูคุณพัฒนาจิตใจแล้วก็การใช้ชีวิตได้ดีมากๆจากการที่คุณมีประสบการณ์ต่างๆที่มันหล่อหลอมทำให้คุณมี ความรู้ที่ เหมือนกับว่าไม่อยากยุ่งกับทาง เหมือนคุณศึกษาค่ะเข้าไปศึกษาในทางธรรมะหรือทางจิตวิญญาณมากขึ้นเพื่อให้ชีวิตของคุณเหมือนกับว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นคนใจร้อนอะไรแบบนี้คุณก็เหมือนกับ ใช้ธรรมะเข้าช่วยใช้ การเรียนรู้จากจิตวิญญาณทำให้จิตวิญญาณของคุณมัน เติบโตขึ้นแล้วก็ปล่อยวางมากขึ้นรู้ว่าโลกมันเป็นอย่างนี้คนมันเป็นอย่างนี้ คุณก็สามารถปรับมาประยุกต์ใช้กับตัวเองแล้วก็เหมือนกับมองโลกในแง่ดีมากขึ้นหรือไม่ก็ พยายามจะปล่อยวางกับสิ่งต่างๆแต่คุณก็ยังทำงานได้ปกติแต่คุณจะไม่เอาตัวเองเข้าไป ยึดติดหรือยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนั้นอีก เหมือนกับวิบากกรรมใครวิบากกรรมมันอะไรแบบนั้นคุณก็จะแยกแยะเนาะคุณก็จะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวิบากกรรมของเขาถึงจะช่วยได้แต่คุณก็จะช่วยได้แค่ภายนอก จะไม่เข้าไปยุ่งจะไม่ เอาตัวเองเข้าไป รับผิดชอบกับวิบากกรรมของเขาอะไรแบบนั้นคุณดูมีความมั่นคงในอารมณ์แล้วก็สามารถที่จะเติบโตทำให้ตัวเอง มีความสำเร็จกับสิ่งที่คุณลงมือทำ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยในตอนนี้ ดู ไอเดียหัวคิดต่างๆของคุณมันมีหลักการมีเหตุผลเข้ามา เพื่อเสริมกับสิ่งที่คุณทำได้ทุกๆเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในส่วนของงานของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีตุล โอ้ไพ่ใบนี้ก็อยากออก Queen of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles Three of Wands การขยับขยายการเติบโต ก็มีเกณฑ์นะคะถ้าใคร เคยอยู่ในจุดที่ กำลังมองหา โอกาสของการพัฒนา เคยอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันมีแรงกดดัน ทำงานไปเรื่อยๆไม่มีการเติบโตหรือมันไม่ขยับในเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมันไม่ขยับในเรื่องของ การเงินเนาะก็เป็นช่วงที่เหมือนคุณเคยแบกภาระที่มันเยอะมากๆในส่วนของงานทำงานก็เยอะแต่ทำไมมันไม่มีการขยับขยายเพิ่มเติมมันไม่มีการเติบโตคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหาโอกาสใหม่ๆหรือการขยับขยายมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจโดยที่คิดแล้วคิดอีกเนาะหรือไม่ก็คุณอาจจะ เริ่มศึกษาเรียนรู้การมาเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ในบางท่านเนาะ ศึกษากลไกศึกษาการวางแผนศึกษาการจัดการต่างๆก็มีโอกาสที่คุณจะออกมาเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะ เอาบ้านมาเป็นออฟฟิศหรือ ทำงานที่บ้านอะไรแบบนั้นก็ได้ก็ดูมันเติบโตนะมันเป็นเรื่องของการแบบ คุณอาจจะชอบทำงานคนเดียวไม่ชอบให้ ไปอยู่ในองค์กรหรือไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเพราะรู้สึกว่ามันเป็นภาระสำหรับคุณ เหมือนคุณโดนกดดันต่างๆนานาทั้งๆที่คนอื่นก็มีหน้าที่เหมือนกันแต่ ทำไมคุณโดนอยู่คนเดียวอะไรแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรมกับตัวเอง ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะออกมาเป็นเจ้าของกิจการทำงานอยู่กับบ้านหรือ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ไปเลยอะไรแบบนั้นก็มันมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็เติบโตเพราะว่าคุณไม่มีใครมาเพื่อรบกวนหรือขัดแข้งขัดขาหรือ เข้ามาเพื่อวุ่นวายกับชีวิตของคุณตอนนี้คุณดูก้าวหน้ามากๆเติบโตขยับขยายบางท่านก็ อาจจะแบบชื่อเสียงโดดเด่นชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดังสินค้าของคุณหรืออะไรที่คุณลงมือทำไปมันขยับขยายเติบโตมีคนมาตอบรับในด้านดีมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีรายได้ที่ มากเหมือนกันแล้วก็เป็นรายได้ที่มันมั่นคงระยะยาวมันทำให้คุณแบบ ไม่คาดฝันไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วก็มีเงินมีทอง ก็เป็นช่วงที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเนื้องานมีคนเข้ามาตอบรับในด้านดีผลตอบรับดีมากๆบางท่านเข้าไปสู่โลกออนไลน์เนาะก็ บางท่านอาจจะทำเป็นคอนเทนต์เป็นอะไรแบบนี้ก็คลิปแมสคลิปไวรัลแบบข้ามคืนมันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันชีวิตดูเปลี่ยนไปแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็ เหมือน คุณยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็ดูมั่นคงมากๆมีเกณฑ์การได้เฉลิมฉลองมีรายได้แบบต่อเนื่องก็เป็นช่วงที่มีความสุขเกิดขึ้นนะคะในส่วนของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการเงินคุณเป็นอย่างไร การเงินของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนปุตตะ ชาริออตขึ้นมาเป็นเรื่องของการได้เงินจากการเดินทางการขยับขยายเติบโตหรือไม่ก็บางท่านอาจจะ ทำงานที่เกี่ยวกับ เหมือนสิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะมันเติบโตมันขยับขยายได้เงินจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล บางท่านอาจจะหมายถึงได้เงินจากต่างชาติก็ได้อาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้ค่ะ ก็เป็นรายได้ที่มันทำให้คุณ หายเครียดเนาะ Nine of Swords อาจจะเครียดมานานรู้สึกกดดันกับการหารายรับที่มันไม่พอกับรายจ่ายบางท่านก็เป็นช่วงที่ อยากจะเติบโตเนาะในเรื่องของการเงินอาจจะอยู่ที่เก่ามานานงานไม่ทำให้คุณได้รายได้ที่มากขึ้นตอนนี้คุณมาเป็นเจ้าของกิจการและตัวของคุณดูอิสระมากขึ้นมีเวลามากขึ้นได้ท่องเที่ยวเดินทางแล้วก็มีเงินที่จะไหลเข้ามากระเป๋าคุณมากขึ้น The World ขึ้นมา มันมีความสุขมากๆคุณดูได้เจอกับเส้นทางที่คุณจะได้รับรายได้ที่ทำให้คุณพึงพอใจบางท่านก็อาจจะอย่างที่บอกออกมาเป็นเจ้าของกิจการอยากจะพักผ่อนอยากจะเดินทางอยากจะท่องเที่ยวอยากจะทำงานมันแล้วแต่คุณนะคะคุณหลุดออกมาจากความกดดัน หลุดออกมาจากความวิตกกังวลต่างๆ ก็เป็นช่วงที่แฮปปี้มากๆช่วงนี้มีความสุข แล้วก็หลุดพ้นจากภาระหนี้สิน คุณสร้างด้วยน้ำมือของตัวเอง แล้วก็มีเกณฑ์ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางเสียเงินกับการเดินทาง บางท่าน ถ้าเคยเป็นโรคภัยไข้เจ็บก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้ เข้าการตรวจรักษา หรือบางท่านอาจจะหมายถึง คุณอาจจะหาแนวทางแก้ไขในการรักษาตัวของคุณ จากการเรียนรู้ในโลกโซเชียลอะไรแบบนั้นก็ได้ก็ดู อาจจะ ทำให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นการหาหนทางรักษาได้ถูกต้อง ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว เสียเงินกับการเดินทางท่องเที่ยวบางท่านอาจจะได้ซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นก็ได้เสียเงินกับการซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นก็ได้นะคะแต่โอกาสของการที่จะราบรื่นในเรื่องของการเงินมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณจะได้รับรายได้ที่ มั่งคั่งแล้วก็ราบรื่นมากๆดูการเงินของคุณโฟลว์มากขึ้นแล้วก็ บางท่านมีความสุขมากๆบางท่านปลดหนี้ปลดสินได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ดูมันเติบโตมากๆการงานที่คุณทำอยู่แล้วก็รายได้ดูมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ คุณน่าจะมีความสุขจากภายใน สเตรนขึ้นมา เป็นเรื่องของความสุขจากภายในแล้วก็สามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งอย่างได้ แล้วก็ เหมือนกับหลุดพ้นจากภาวะของความวิตกกังวลต่างๆเนาะการเงินดูดีขึ้นมากๆค่ะตอนนี้ก็อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวอาจจะทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นเรื่องของความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างดีมากๆบางท่านอาจจะเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพของคุณคุณดูแลตัวเองมาดีนะ บางท่านก็ทำงานเยอะก็อาจจะช่วงนี้ได้พักผ่อน แล้วก็ได้อยู่กับบ้านมากขึ้นเนาะอยากจะทำงานเวลาไหนก็ได้ทำหรือ อยากจะเร่งทำงานตอนไหนก็ได้อยากจะพักผ่อนตอนไหนก็ได้มันเป็นเวลาของ timing ของคุณน่ะก็คือแบบ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็พักอะไรแบบนี้มันมีความสุขมากๆค่ะถ้าบางท่านทำงานประจำอยู่แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะ ได้พักผ่อน ได้พักผ่อนได้ฟื้นฟูจิตใจได้ฟื้นฟูร่างกายหรือ งานมันโฟลว์มากขึ้นงานมัน ราบรื่นมากขึ้นทำให้คุณได้พักผ่อนมากขึ้นก็ได้ในบางท่านก็อาจจะหมายถึง เป็นเวลาที่คุณถ้าใคร เคยผ่านการเจ็บปวดผ่านความเจ็บป่วยหนักๆมาก็ช่วงนี้ได้พักฟื้นดูแลตัวเองเต็มที่ ก็ร่างกายชีวิตดีขึ้นจิตใจดีขึ้น อารมณ์มั่นคงมากขึ้นเนาะก็ดูมีความสุขมากขึ้นเยอะเลย บางท่าน ถ้าเคยเจ็บปวดกับโรคเก่าๆก็เป็นช่วงที่คุณฟื้นฟูร่างกายได้ดีเอาใจใส่ตัวเองได้ดีแล้วก็ มีความแช่มชื่นใจมากขึ้นอาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาให้คุณชื่นใจก็ได้ มีเกณฑ์ เฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างทำให้หัวใจของคุณพองโตเนาะความสุขมันก็เลยมาจากจิตใจด้วยแล้วก็ร่างกายของคุณเหมือนคุณดูแลเอาใจใส่ได้ดีแล้วก็ผลตอบรับก็คือร่างกายดีขึ้นมากๆค่ะ ดูแล้ว บางท่านอาจจะเล่นโยคะหรือทำจิตใจให้ผ่องใส โรคภัยไข้เจ็บมันก็เลยกลัวคุณอะไรแบบนั้นเพราะว่าคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ไม่ค่อยได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรง่ายๆถ้าเป็นก็เป็นแค่เล็กๆน้อยๆเป็นหวัดตามฤดูกาลหรืออะไรแบบนี้ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนักๆก็จะแบบแคล้วคลาดปลอดภัย ค่ะหรือไม่ก็ถ้าเป็นโรคที่มันเป็นโรคเบาหวานความดันอะไรต่างๆก็ควบคุมได้ดีในช่วงนี้เหมือนคุณเอาใจใส่ดูแลตัวเองดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่ศาสตร์แห่งดวงดาวเอสโตจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนปุตตะ ซาทันดาวเสาร์ดาวภพเรือนพันธุอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วยมีเกณฑ์ได้บ้านมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนโตมีเกณฑ์ได้ที่ดินทรัพย์สิน หรือถ้าคุณบุกเบิกงานบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสที่คุณจะสร้างเครือข่ายรากฐานความมั่นคงในเรื่องของเนื้องานหรือจะได้งานใหญ่ๆในช่วงนี้นะคะโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่แบบนั้นก็ได้ แต่คุณต้องฝ่าฟันหน่อยเนาะเพราะว่า กว่าจะได้อะไรมาที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆเป็นความสำเร็จใหญ่ๆมันก็จะต้องแบบ ปะทะฝ่าฟันแข่งขันหน่อยก็มีเรื่องให้ต้องเครียดๆหน่อยนะคะในช่วงนี้ด้วย Mercury ดาวพระพุธทำงาน คุณจะได้ ข่าวสารดีหรือช่วงนี้ข่าวดีจะมาหาคุณ ถึงคุณจะมีปัญหาหนักๆแต่คุณก็จะสามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้มีคนเข้ามา support หรือตัวคุณแก้ปัญหาได้ดีในช่วงนี้ด้วยแล้วก็ช่วงนี้การเจรจาต่อรองคุณจะได้รับผลประโยชน์ผลรายได้มากขึ้น การปิดจ็อบปิดดีลได้ได้เงินได้ทองแล้วก็ถ้าใครรอข่าว บางสิ่งบางอย่างคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ Strength ขึ้นมา คุณสามารถที่จะจัดการปัญหาได้ดี บางท่านอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆ แต่คุณก็จะสามารถที่จะทำตัวเองให้ เหมือนกับชีวิตที่จะสง่างาม ชีวิตที่จะราบรื่น การจบปัญหาต่างๆ การก้าวเข้าสู่ความสุขเกิดขึ้น เหมือนคุณจะคลี่คลาย ปมชีวิตได้ดีมากขึ้น ถ้าใครมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ หรือ ความหนักความเหนื่อยความยากที่มันเคยเป็นก่อนหน้านี้คุณจะเอาอยู่ทุกๆสถานการณ์ ชีวิตที่จะโดดเด่นสง่างามผ่าเผย ใครที่มองคุณมาตอนนี้เขาจะอิจฉาคุณมากๆ เพราะชีวิตของคุณดูดีมากๆค่ะSagittarius โอ Expert ความก้าวหน้า การเป็นภพสุภะค่ะ ภพสุภะของดวงเมืองดวงโลกก็คือราศีธนู การเอาชนะกับอุปสรรคต่างๆได้ มีความเจริญก้าวหน้า มีการขยับขยายเติบโต ชีวิตที่จะมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ชีวิตที่จะรุ่งโรจน์โชติช่วงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณ พยายามกับชีวิตได้ดีมากๆ เป็นช่วงจังหวะดาวที่ส่งเสริมคุณด้วย ทำให้คุณ ประสบความสำเร็จจากการลงมือทำของคุณ แล้วก็ มันตอบโจทย์ในเรื่องของ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายจิตวิญญาณ สายสอน สายเป็นครูบาอาจารย์ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายเติบโต ธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ก็ได้ค่ะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเติบโตก้าวหน้าได้อย่างดีมากๆ ชีวิตที่จะสง่างามเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน คุณจะมีบ้านสวย คุณจะมีบ้านใหญ่ในบางท่านนะคะ จะมีเกณฑ์การได้ซื้อบ้านซื้อรถ แล้วก็มีเกณฑ์การได้ทรัพย์สมบัติ ชิ้นโตๆเลย บางท่านอาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ทำให้คุณได้เงินก้อนเข้ามาก็ได้ แต่กว่าก่อนที่จะได้คุณก็จะต้องฝ่าฟันหน่อยนะคะ เพราะมันมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องได้แก้ไข แต่คุณเป็นคนที่ฉลาดหัวคิดดี เพราะว่า คุณ มีประสบการณ์มาเยอะเหมือนกันเนาะ จากการลองผิดลองถูกหรือจากการศึกษา จากการครูพักลักจำของคุณ ตอนนี้คุณเติบโตมากๆ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรที่มันยากๆได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ ช่วงนี้คำพูดของคุณโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ การพูดการเจรจาการต่อรองการดีลงานต่างๆ มีผลประโยชน์รายได้ที่จะมากขึ้น แล้วก็ปิดจ็อบปิดดีลได้ มีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณ คุณมีเครดิต มีคนรับฟังกับสิ่งที่คุณนำเสนอ ส่วนต่างๆได้ดี ก็สื่อสารกับผู้คนได้ดีช่วงนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุข มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้หมอหนิงนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ